เวลากำถึงเวลากำหนดไว้ บ่แสดงตามหน้าที่
โอ้ยมันต้องใหญ่นะ แม่แต่ที่ซื้อ
ขอน้อมกล่าวอัญชุล
ปากีมา
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จังไหนจะมาปากมาจัง ปากมาดิปากมาก่อนกูจะใช่ว่าเอา
ลุงป้า ยา
แม่แต่ก็คือบ้านเขาเรื่องเขาก็ได้
ได้งานตัวอีลา
มึงจะให้กูได้ยินข่าวหรือว่ามึงไปหากวนบ้านกวนเมืองเขาผู้ใหญ่บ้านเขาจะมาบอกกูดู
กับปู่ย่าตา ยาย
โอเค
ปาก
น้องอ๊ะอายสุนาพร
ถ้าลังเสียมันไปกับว่าคือกันมันมาอยู่เด้อ เอา
ขอเพิ่งบุญพระคุณ
ปาก นั่น
ทาน
เป็นซี่จะเดี๋ยวจะมาบอกให้พระโบก
ฝากผลงานทางลำเลือง
โอ้ ยส่วนรวมกันนั่นพอ
แสดงบทไปนำ
อีกะโลกกูซื้อซ้ำกัน
เอ้ากินเอาไป
ในที่ในเจ้า
เรียนน้ำพอก่อน้ำคู่ เรียนน้ำพอก่อน้ำคู
กินเอาไป เรียนเอาไปหมดนี่คือส่งเป็นสีกินหอดผัวเก่า
เออ
สู้ด้วยใจอัน
แท้
จังไหนจะมากินหอดผัวเอาแม่
สู้ด้วยใจอันฮักยิ่ง
จะเบากันเขาสิได้ยินนะ
จากเด็กน้อย
เขาไม่เป็นที่ก่อนเขาสิมาบอกให้ไปนั่ง
13 เรียนน้ำพอก่อน้ำคู่
บอกให้
สู้ด้วยใจอันฮักยิ่ง
พี่น้อง สิ
จากเด็กน้อย13 ปี
เออ
มีพ่อจ๋าเป็นผู้ปั่นผลักดันซอยอุปถัมภ์ มิตรหมอแคนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
โหจะ สลายเจ้าเป็น
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
ภาพเอาความที่แห้งกัน เบิดความศิลปิน
เออ
กะส่งเสริม
น้อง มาอยาก
เติม
เติมไ
มาสู่ส่วนใจแท้ไอ้
เบิง
ป
ตะวัน
เออ
กำลังใจของอีลา
อ้ายเข้าใจมึงในอกในใจมึง
อ๊ะอายกะลา อยู่
เออมองนี่ว่าม่วนๆนี่
กูขอโทษเด้เพื่อน บอกคำเดียวและคำเก่า
เรียนน้ำพอ
เอาอ้อย
โอ้ยเอาอ้อย
จักสิว่าเว้าขอโทษเจ้าดอกคำใด
เอาอ้อยอิงกตัญญู
กูขอโทษเด้อตะวันเด้อ
บูชาคุณพวกพี่
มึงนั่นหุบปากไว้โตซวยบักหน้าหมา
น้อง